ชื่อได้บ่น้อเพลงบาดนี้ ละเลี้ยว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 เบิ่งเมีย นกเขานั้นคือหัวปันใส่สายเดียว เมียเจ้าของปันเหี่ยวนอนตาเหลี่ยมมองมองสายสินของว่าอยู่พอ ใจกะใจกะรอใจกะใจกะรอกะยันลาวบ้านเมีย ละมีแต่แนวสำแดงเอ้ย ถือกินแห้งกะเสลมถือกินอย่างเอ้ย กะเส ลม ฟ้อนไหมล่ะ มันใกล้กันบางวันก็แกงปลาคากลิ่นโชยมา ขวัญตาไปลมลมควรบ้านของเรามิตรภาพ เอาชวนกันไปแต่โรงพยาบาลหมอดังดังแต่ยังรักษาบ่หายเซ็งพอตายเมื่อใดก็พ้นยาว่าผีเขาก็เอาหมอทำเพิ่นมาเลี้ยงเหล่ายาบ่พินากะมิดสี มันปานนี้ยังบ่ดีขึ้นอยู่อ้อนหลวงปู่ไปมาผูกให้ ก็บอกกันยังบ่อยผลจะมันจนปัญญาอาจได้อาผลน้องอยู่เหลืองดังลอง เอาเขาผิดทางเดี๋ยวเบิ่งแขนขาพี่แขน ไทย กินของเกียบอกว่าเพียง จังใดเป็นที่แต่แนวคลังกินข้าวเผาแกบดูกันทางลงไปย่างไก่ไปยามคำหัวกับมันลงดิน เจ้าจะไหนบ่มีแห้งสิย่างเป็นได้ต่างยันเหนือบ่หุ่มแรงไม่เหี่ยวแห้งแต่น้อยพอยังพอมันจะสั่งไม่เห็นจากว่ากรรมหรือเวรเป็นเพราะเพียงนี้แต่กี้เกินเมียเขากับเมียเฮาบ่แม่นว่ายอมเมียเขาใส่เดชใส่เมียเจ้าของมีแต่ไป ผู้แก้ม โอ้โปกตัดจนผมแบนโอ้โปกตัดจนผมแบนแล้วอยากแลนหนีไปไกลๆป่าบ่ได้โอ้ยไอ้ป่าบ่ได้กันป่าเจ้าไปจากผู้ใด ตัวจำเป็นต้องอยู่กับทุนหัวจำเป็นต้องอยู่กับทุนหัวมาแล้วที่บัวก็ต้องอยู่กับมัน ไปทำที่เมียเขาช่วยเต้นยำเห็นพ่อจะจับจะท่านท่านเขียวบ่เท่าบ่กะเว้าแต่คิดในใจ จอดซะกันอาจารย์มาเนี่ยจอดซะกันว่า ฮะ ยังก็แม่ สี่ฝัน มาใกล้ๆแม่มา ให้ถามเนี่ย สี่ฝัน อ๋อแม่ออกมาเบิ่งคอนเสิร์ตนี่แม่สี่หรือยัง สี่เดี๋ยวไป บ่ทันได้สี่โอ้กลับเขาเมื่อจังสี่สี่เนาะ เมียนมันรถมันฝนกำลังตกหลิน มันสี่ละ อืมเอาก็ล่ำ อยากเห็น ทั้งไหนมาสีดีแท้วะที มาสีคักสีแน่แท้วะที สีบ่ฮู้จักเศร้าสีแล้วมันมีแหง ก็เลยสีเสียเนี่ยนะ นี่แม่เอาให้ซะเป็นอย่างนี้แม่ยืนยืน เอาก็ลูกเพิ่นหลาขอเอาอยู่เดิน เอามันก็ฮู้อยู่ดอกว่าเฮ็ดยากนี่ เอาขึ้นมาจากบาทนี่เป็นหยัง มานี่ลามา มาสิเอาไปเป็นน้องเมียสิไปไทยละครน้ำนี่มา มามาขึ้นมาสิ รอให้ลูกคนตกเฮียนซะเลย มาล่ะมาอีหล่ะ เศร้ามีแห้งสักคนก็ได้ลูกไป นี่ด้วยนั่งเอกแล้วมาบาดนี้ เอาเบิ่งเอาเด้อปูเอ้ยบาดนี้ บ่แม่นผู้ให้ที่รัก มามาลูกมา ตกลงนี่แล้วเว้นกูอีก อืม ยับมายับมาบาดนี่มา เดี๋ยวสิมีแนวมาแจก ละ เว้าอยู่บ่ อ๋อคือเข้านี่แหละเนาะ กินข้าวเราไป
กินได้ค่ะ
กินแล้วแม่นบ่ กินกับหยัง
ปากกระทู้
กับปลาทู เออกับปลาทู ปลาทูดิบหรือปลาทูสุก
ปากกระทู้
อ๋อ คาบแล่นเลยบ่
กระเหลี่ยง
อืม จักว่าจังไหนเด้อเดี๋ยวนี้ เอาจังสี่บาทนี่สาธุเด้อปู่เอ้ยมาให้โชคให้ลาภลูกหลานผู้ใดเดมาเบิ่งอยู่นี่ เอาตรงๆเลยเด้อสามตัวเด้อปู่เด้อ ให้พี่น้องเฮาได้รวยกันทุกคนผู้ใดมามื้อนี้รวยต่อคันมันออกมานี่สายันสิมาล่ำให้สู่ฟังอีกเด้อ ละ ปู่สิมาบอกแล้วนี่ล่ะบอกแน่ว่าเลขสิออกงวดสิมานี่สามตัวตรงๆนี่เลขตัวใดล่ะ
แค่ใช้บ้านบ้านเรา
ซื้อเอาแบบนี้ ปู่บอกก็บอกประมาณนี้ล่ะ เอาอีกแค่เทียอะไรบ่ ให้มันคือเก่าเด้อ อ่าเลขตัวไหนก่อ
แล้วปั่นไปเด็กกับผัด
แม่มึงบาดนี้ ซ้ำคอยฝันเราเสด็จขึ้นนะจักตัวใด ชื่อความฝันบ่ได้นะ ให้ถามเนี่ย มีผู้บ่าวไป
รับไปทำภาพเรา
มันความเดียวก็บอกเลขว่าหันบ่สมมุติ ให้ถามแน่เอาเอาคักๆเด้อมีผู้บ่าวไป
รับนอกรับ
โอ้ผู้บ่าวไปนอก โอ้ยกูจะมาอยากเห็นแต่นอก อันนี้อ้ายนี่ก็โสดเด้เป็นบ่าวเด้
เออ
เออ เป็นเป็นแฟนกันบ่เฮา
เป็นแค่ไข่ รับ
เป็นคล้ายๆหมอลำ เฮาวางไหนก็ มักกันบ่เฮาสองคน
นอกรับ